ไว้เนาะจ้ะนัดหมู่ไว้ว่าสิพากันไปเที่ยวพุ่นละทาง Uppsala ทางสตอกโฮล์มพุ่นละจ้ะขี่รถไฟไปขี่รถไฟไปละบาดที่เนียน สิพากันไปกินข้าวซั่นนี่พากันไปกินข้าวแล้วก็สิพากันไปย่างเล่นเนาะ นัดหมู่ไว้หลายคนจ้ะมามามาไปนำกันจ้า ตอนนี้ก็ให้พ่อใหญ่ออกมาส่งเนาะจ้ะ สถานีรถไฟ เฮายังบ่ทันได้ซื้อตั๋วอยู่จ้ะจะไปซื้อตั๋วข้างหน้าเนาะ วันนี้จะไปกันแต่สาวๆพะนะว่า ซุมผู้ชายเฝ้าบ้านจ้ะ <laughs> ไปคนละกลุ่มจ้ะ อืมเดี๋ยวจะเข้าไปในสถานีค่ะ เขาถือทางมาถือทางบ่ล่ะแม่นเขาทางไหนก็ได้บ่จ้ะ <laughs> ยายโสบ่ได้มาโดนแล้วจ้ะ เอาเข้าทางนี้ได้อีกตอนนี้เฮ้อเข้ามาในนี่ก็ร้านกาแฟ เอ้าพุ่นหมู่ถ่าอยู่พุ่น หม้องนั่งกินกาแฟก็หลาย ไฮไฮ <laughs> อารันดา นี่นี่คือ สถานีรถไฟ แล้วก็นั่งตรงนี้ก็ได้นี่เนาะ อ้าว <laughs> จ้าตอนนี้ก็รอซื้อตั๋วรถไฟนะจ๊ะ
เออมากับแฟนแฟนก็ซื้อในแอปแต่อีฟบอกว่าซื้อที่ร้านไอ้ร้านร้านตรงเนี้ยร้านขายของอ่ะ
มารอซื้อตั๋วแล้วก็ อืม อยู่ที่สถานีรถไฟเนาะ
ไปไปซื้อไปไปถามเขาไหม
จ้ะ ทำไมไม่รออีฟก่อน
เอาไปรอก่อนก็ได้
เออรอซื้อพร้อมกันเออ
เออรอซื้อพร้อมกัน
เดี๋ยวมันจะไปคนละเที่ยวมันจะไปหลงกันอีก
อืม
ไปเป็นกลุ่มเป็นก้อน
พอมันบอก Uppsala ก็กระโดดออกเลย
<laughs> เดี๋ยวมันจะลงอาหารร้านอาหารคนละร้านอีก
ก็ตอนก็ตอนก็ตอนที่
วันนี้เขาก็ ซื้อตั๋วรถไฟอยู่นี่เนาะจ้ะ Varsågod <laughs> ไปสต็อกโฮล์มก็ได้นะจ๊ะ ตอนนี้เขาก็ออกมา ซื้อตั๋วแล้วเราก็เดินออกมารอรถไฟนะจ๊ะ ที่จะไป Uppsala กัน ถ้ามารถก็ เออ เพราะว่าเราสิไปทาง Uppsala มาก็ต้องมาจากทางเหนือเหนือพู้นล่ะ ไปสตอกโฮล์มก็ไปทางนี้แหละ
เหมือนกับว่าเขาเขาขึ้นรถทัวร์อย่างเงี้ยพี่แล้วก็ไปลงที่
อืม
Uppsala แล้วเขาก็นั่งรถทัวร์ไปที่ออรันดารถทัวร์ฟรีด้วย
อืม เขารู้จักที่นั่งเขาก็ไปได้
ใช่ใช่
อืม
เออ
บรรยากาศมารอรถไฟจ้า
เออ
รถไฟ ซุ่มลงก็ลงซุ่มขึ้นก็ขึ้นจ้า
นั่งประจำรู้อยู่
มา ไปซุ่มเขาเจ้าเซียนปะเขาเจ้าเซียนเขาบ่แท้เซียน เขาออกมาซะก่อน <laughs> อู้คนหลายคักจ้ะพี่น้องจ้า คนหลาย คนหลายหลาย มาละทั่ว อู้ บ่เห็นหุง เราจะไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะจึงจะไม่ได้หลงกันค่ะ อืม อืม
ไป
กุ้งนั่งไหนเอ้า
เอาเลยไปสินั่งนี่ไม่ได้
ทำไมต้องนั่งไม่ได้นั่งนี่
มีเบาะดีกว่า
นี่นี่ไงเบาะ
นั่งที่มีเบาะดีกว่าอันนั้นมันมีเบาะเดียวไงพี่
เอาสองเบาะนะนี่
เอาเอานั่งเลยนั่งเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะหันหน้าทางนี้
โอ้มหันหน้า อืม ใช่ไหม ว่าส่องหน้าต่างรถไฟบุ้ยงาม
บุญงาม
งามแห้ง
ผู้สารโปรดทราบฉันนั่งไม่เหมือนกัน
ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว
ดูกล้อง
แล้วจ้า เราจะไป
ไอ้
Uppsala กัน
ทำไมอ่ะไม่ต้องนั่งใกล้อันนี้เขานั่งใกล้หม้อ
ไปน้ำมูมวนกุ๊บพี่น้อง อันนี้ก็เป็นรางรถไฟเนาะ
ว่านั่งที่ใกล้ๆหม้ออันนี้ไฟ
เบิ่งบรรยากาศไปน้ำกันนะจ๊ะเด้อ
เขาประกาศอะไรไม่รู้ เขาไม่มีคู่
วันนี้มีแดดดีมาก
เขาไปหาคู่ หาพี่นางนั่งคู่อะ
อันนี้ก็บริเวณสถานีรถไฟนะจ๊ะ อืม
เวลากิน เวลานั่งไม่เป็นไร แต่ว่าเวลาดื่มต้องหาคู่ <laughs> ลามินไม่กินไม่ดื่มหรอก
หาผู้หาหาคู่โซมบ่
อันนี้ดีกว่านั่งไอ้เจเราชอบ ทำไมรู้ไหมไอ้เจมันชอบ delay
อันนี้เป็นบ้านชนบท
ทีนี้แกต้องได้ตังค์ไม่ได้เลยไอ้หนูมันเอา
สวีเดนจ้ะ อันนี้คือข้างทางนะจ๊ะเนาะ
โอ้โหบอกทำกันได้นะแต่ละคน
ข้างทางข้างทาง ปีนี้ไม่มีหิมะบ่มีหิมะเลยจ้ะ
เออ
ทำขนมสั่น
เออ
อืม
นั่นแหละ
เขาไม่ไป
บ้านในป่าพี่น้องจ๋า
ทำบวช
บ้านในป่าในดงโอ้ย
พวกคุณได้คนละหลายชั่วโมงเดือนเดือนนึง
ไถหุดเขาเจ้าไถหุดไถหุดหน้าพี่น้อง
ทำงานให้กูเลยนะ
ไถรอหิมะลง
ชั่วโมงเต็มให้กูเลยไม่ต้องแบบก็ไม่ต้องเอาชั่วโมงกูหมดเขาไปส่งก็ต้องเอาชั่วโมงอยู่แล้วมาจากไหนจะไปรับเธอที่หน้า
บ้านเขาเจ้า
เออนั่ง
บ้านหลังนี้อยู่ในป่า
หิมะตกต้องไปเอง
เขาเจ้าคุ้มผักคุ้มหยังพี่น้อง
จากลำบากทำงานเจอหรอก
ยางยางเลย
จงหมายปลายทางเลยจ้ะพี่น้อง ถึงลงรถไฟแล้วจ้า เดี๋ยวเขาจะมากิน เราก็จะเดินเป็นพุ่มเป็นงวนไปอย่างนี้จ้ะ โอ้ยคือหากินไก่แต่เฮ้ามือนี่
หากินไกล
<laughs> หากินไก่แท้
มื้อนี้หากินไกล
<laughs> อยู่เยียบเลนบ่มีบ่แนวกิน <laughs> พากันนั่งรถไฟไม่กินวันนี้แม่
มันมีแต่มันมีเหมือนเดิม
เออ เปลี่ยนบรรยากาศวะติ ไปอย่าให้มันหลงแถวกันเด้อ เกาะเกาะกันไว้แน่นๆ <laughs> คุณนายก็เจ้ามาถ่ารถพระรถไฟก็จะสิไปทางเฮาพุ่นตินี่
ไปทางนู้นฝั่งนู้น
อืม ตอนนี้เขาจะลง ลงมาแล้ว ไอ้ที่เมือง Uppsala นะจ๊ะพี่น้องโอ้สวยมากเนาะ
เอ้ยอบซอล่า แค่บันไดก็สวยแล้วเหรอพี่
เออบันไดก็สวยแล้ว อืม อืม ปาดทีตัว ชมบรรยากาศด้วยกันจ้ะพี่น้อง จ้ะ ร้านอาหารไทยเนาะพี่น้องอยู่ในปุ่น ไปกินร้านอาหารไทย อืมคือ Uppsala นะจ๊ะ ที่ขบวนที่เขาขี่มาบางหันจ้ะพี่น้อง ที่เรานั่งมาด้วยกัน อืม นี่ก็เป็นกลุ่มของเรา กลุ่มของเรา เราจะมากินนะจ๊ะ ร้านที่เราจะมากินนะ เราก็เดินมา Tack så mycket, tack så mycket. อืม ตอนนี้ก็เราก็ได้มากินร้านอาหารแล้ว เอาถ้วยของหวานมาดูเอามาเบิ่งดู นั่งนั่งถ้วยของหวานมาโชว์ดู อันนี้เป็นของหวานรวมมิตรนะคะ รวมเอาเองค่ะ เป็นอาหารทะเลนะจะเป็นบุฟเฟ่ต์จ้ะ มีบุฟเฟ่ต์โอ้สมนักสม อันนี้เป็นพวกน้ำจิ้มจ้ะ สมนั่งรถไฟไม่กินไก่อยู่ดอกจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นมุมหนึ่งเนาะ เป็นมุมหนึ่งของร้านอาหาร ร้านใหญ่มากจ้ะ อันนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ เป็นยำวุ้นเส้นยำอิหยังกะ อาหารหลายคักพี่น้อง อาหารเยอะมาก เลี้ยวไปทางใดก็มีแต่อาหารนะเต็มเลยเนาะ มุมนั้นเป็นกาแฟจ้ะ หวาน อันนี้เป็น พวกซาลาเปา พวกขนม ขนมอันนี้ก็มีพี่น้องขนมไทยก็มี อันนี้หมดแล้ว พวกติ่มซำพวกซาลาเปาพวกนี้อะไรจ้ะเต็มเลย เยอะมากร้อนๆเลยเนาะ ซาลาเปาจ้ะพี่น้องเต็มเลย อันนี้เป็นผลไม้ พวกผลไม้จ้ะ ตอนนี้พวกเพื่อนๆยายโสก็กินพากันกินตักกินยัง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 อิ่มแล้วยายโสก็อิ่มแล้วพี่น้อง ตอนบ่ทันได้อิ่มนั่นบ่ทันได้ทายลงจ้ะตอนนี้อิ่มแล้วเนาะ เดี๋ยวหากาแฟไปกินก่อนจ้ะ
ตาย
เบาไฟก็ได้นะเนี่ยมันมีที่เบาไฟไหม
บ่แม่นตู้สิระเบิดบ่เอาเบาไฟที่น้อง
เบาตรงไหนอ่ะ เบาหรือปิดอย่างเงี้ย
นู่นเขากดตรงนั้นแหละตรงพี่พี่กดดีๆนะเดี๋ยวมาปุ๊ปุ๊ปุ๊
อย่า
เออ
กดผิดเดี๋ยวมันระเบิด
ปิดละ
ปิดเออปิดแล้ว
เอามาแล้ว
<laughs>
ไปเปลี่ยนชุดเหรอ หกโมงสิบสามสี่โมงสิบสามอะไรพวกเนี้ย
กินอิ่มแล้วก็จกตากันนำรถไฟบาดนี้
จำไม่ผิด เคยนั่งอยู่
หารถไฟเมียบ่มีติบัดนี้
ทำไมมันไม่โชว์ไม่เข้าใจ
มันนอกกับเมืองคักเด้โอ้ยไฟเจ้าคืองามเด้อพุ่นแหม
ไปคืองานใช่ปะ
กินออกมาแล้วก็ย่างย่อยแข้งย่อยขาบัดนี้
ถ่ายรูปไปแล้ว
ถ่ายรูปกับเบิ่งรถเบิ่งลาแหน่เด้อ
มามา
<laughs> ว่ามันมันนอกเขากรุงเอารถไป
มันนอกเขากรุงนะครับท่าน เอาไปถ่ายรูป
แห่งย่านขามทางรถ <laughs> จนว่าค่ำว่ามืด
ไปเที่ยวมาแล้วพวกเรา
จนว่าค่ำว่ามืดจึงค่อยกลับบ้าน
วันไหนมีตามไปเที่ยวสวิตกันไหมพวกเรา
ไปไปที่ล่ะ
ไปเชเวียตไป
ไปเที่ยวสวิตไป
เออผู้ใดสิไปทางไหนก็เอื้อนพี่ อันข้ามทางน่ะทำข้ามพร้อมกันเป็นปุ้มเป็นง้นไป เออเขาเห็นหุ่งเขาบ่นี่ มากบ่กล้าข้ามได้ผู้เดียวนะ
เอาเหรอนี่ไงพี่โรงแรมเนี่ยพี่อะ
เอาแล้วไงพี่โส
อืมเอาเอาเขาถอยด้วยน่ะเขาถอยด้วยน่ะ เอา โอ้ย บื้อคือสวยงามแท้
สวยว่ะสวยกว่าบ้านเราอีกอ่ะ
อืม
งามแท้
ตายแล้ว
สวยกว่าบ้านเราอีก
ตาถ่ายไหม
อืม
สวยว่ะ
ไปไปถ่ายพากันไปถ่ายรูปบัดนี้ <laughs> โอ้ย เอาคักๆเอาคักๆ <laughs> <laughs> อุบลรัฐก็เฮ็ดดีแต่ว่า <laughs> เออจนมืดจนค่ำพี่น้องออกบ้านมาแต่เที่ยง มารอรถไฟเหลือว่ารถไฟเหลืออยู่ชั่วโมงหนึ่งจ้ะ ว่ารถไฟเหลืออยู่ชั่วโมงหนึ่งมันยังสิออกว่าซั่น จนค่ำจนมืด พุ่นบันไดพุ่นก็งามเด้อพุ่นเด้อบันไดพุ่นก็งามเด้อพุ่นน่ะ
ถ่ายพี่นางก็หน่อย
ไปถ่ายเอารูปมา
หน้าตาโรงแรมแถวนี้สวยดีนะพี่โถ
สวยสวยน้องสวย
อ่ะพี่โทรไปบอกผัวเลยตกรถไฟไปนอนสองคน
<laughs> ตกรถไฟไปไปแล้ว
ไปนั่งเมากันสองคน
เออไปนอนโรงแรมกันแล้ว
อุ้ยหนูเห็นแก้วเหล้าเมื่อกี้หน้าดูดที่เป่งเลยขอเผื่อ
<laughs> นางเอาของไหนสิข้างบ่นี่ได้จองโรงแรมไหมมันถือคนจะคนจะคนนี่ไอ้ <laughs> ไอโอสิไอโอสิจองโรงแรมนี่
ยืนใกล้ๆแล้วเดี๋ยวไฟดูด
เออ
เดี๋ยวไปยืนไปตู้
<laughs> ยืนแข็งใจแดนคือเอ็กท่าโดนได้บ่สิว่าเด้
แอคท่านานแท้
<laughs> บ่ได้ไฟดูด
ที่ไหนได้ไฟดูด มันมืดเนี่ย
มันมืดมันมืดมันไฟมันสวยอยู่แต่มันมืด
ฮัลโหล
เลยจ้าบาทที่นี่พากันมาเบิ่ง เขียวรถรถเอ่อไฟเนาะ
อีกห้านาที
อีกห้านาทีเราจะทันไหมเนี่ย บ่ทันก็อีกชั่วโมงหนึ่งตีกับท่านก็ เออ สิบ่ทันรถไฟพี่น้องเอ้ย รถไฟมาแล้ว
ให้นั่งให้ถูกทาง
อืม กลับบ้านเลยจ้า
กลับบ้านแล้วจ้า
อืม
กลับบ้านแล้วไม่ตกรถไฟแล้วจ้า
<laughs> ไม่ตกรถไฟเลยจ้าไม่ได้นอนโรงแรมหรอกวันนี้ <laughs> คุณน่ะเห็นบ่
ซื้อแล้วนะ
เห็นมอเตอร์ไซค์ปั่นข่อยแข็งจนรถไฟยัง
โอ้ยบ่ว่าแล้ว ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก พี่ไม่เข้าหรอกชั่วโมงเดียวเอง
นี่นี่นี่ห้องน้ำ
เออ
เดี๋ยวบอกบอกชื่อ
ใส่ประตูอยู่ใส่น้อง
นู่นก็มีนู่นนู่นห้องน้ำนู่น นู่นหัวน่ะ นู่นก็หัว นี่ก็ห้องน้ำนี่ก็ห้องน้ำนี่ไหมนี่นั่งได้สี่ห้า
เขาเปิด เออ อ้าว สิไปนั่งไสนี่
เนี่ยนั่งได้สี่ห้า
จ้าคลิปนี้ยายโสขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะจ้ะน้องขอบคุณหลายๆผู้ที่เบิ่งแต่ต้นจนจบเนาะจ้ะขอบคุณผู้ที่กดติดตามยายโสทั้งใหม่และเก่าจ้ะพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า